สำหรับเรื่องราวดีๆนะคะจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยค่ะในวันนี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูการจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์ระดับท้องถิ่นตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.เขาได้มีการกำหนดนะคะให้มีการจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปโดยท่านวัลลภ พริ้งพงศ์อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นซึ่งท่านเนี่ยจะมาแจกแจงรายละเอียดให้ได้ฟังกันค่ะพร้อมทั้งเราจะไปฟังเสียงของเจ้าหน้าที่รัฐและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อได้มีนโยบายแล้วเนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยนะครับได้มีการตั้งศูนย์นะครับอยู่ที่จังหวัดทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็ศูนย์นี้เนี่ยก็ลงไปตั้งถึง อำเภอทุกอำเภอนะครับ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยทางกรมส่งเสริมองค์กรท้องถิ่นเนี่ยก็ได้มีการ ขอความร่วมมือนะครับแจ้งไปยังองค์กรท้องถิ่นทั่วประเทศ ให้มีการตั้งศูนย์ปรองดองนะครับระดับองค์กรท้องถิ่นนะครับนะทุกจังหวัดนะครับนะ โดยสาระสำคัญเนี่ยนะครับของศูนย์เนี่ยก็มีหน้าที่ในการประสานการดำเนินงาน ร่วมกับศูนย์ของอำเภอนะครับแล้วก็ศูนย์ของจังหวัด ในเรื่องของการจัดกิจกรรมนะครับดำเนินการตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนนะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา สร้างบรรยากาศนะครับให้ คนซึ่งอาจจะมีความคิดเห็นซึ่งแตกต่างกันนะครับได้หันหน้ามาพูดคุยกันนะครับหารือกัน นะเป็นการสร้างบรรยากาศก่อนในเบื้องต้นนะครับเพราะว่าเรื่องความคิดเห็นซึ่งแตกต่างกันก็อาจจะมาคุยกันทีหลังก่อนก็ได้นะครับนะอันนี้ก็เป็น วัตถุประสงค์เบื้องต้นนะครับของการที่เราให้องค์กรท้องถิ่นเนี่ยมีส่วนในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการสร้างความ สามัคคีนะครับในองค์กรนะครับ
ที่อำเภอปราณบุรีนะครับ มี แผนงานแล้วก็โครงการ ขณะนี้ท้องถิ่นเนี่ย ที่ที่ทำไปแล้วนะครับก็มีเทศบาล ตำบลปราณบุรีนะครับวันนี้ก็เป็นของ เทศบาลตำบลเขาน้อยทุกแห่งพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือดีมาก
การตั้งศูนย์ปรองดองครั้งนี้ทำให้คนไทยเกิดความสามัคคีกันได้ทีครับ
การปรองดอง ทำให้เกิดความสามัคคีแล้วก็ทำให้ประชาชนมีความสุขมากขึ้น
นั่นคือเรื่องราวดีๆที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยกำลังดำเนินการซึ่งคาดว่าหลังจากนี้ความปรองดองสมานฉันท์จะต้องเกิดขึ้นในหมู่พี่น้องคนไทยอย่างแน่นอนค่ะ